สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอาเดี๋ยวสไลด์คลิปนี้ครับพี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวสิพารถใหญ่ไปลุยน้ำครับพี่น้อง ไปดึงรถให้น้องน้องมันเอารถไถ คันแนวหาศูนย์ไป ไถหน้าน้ำครับลม เดี๋ยวผมหาสูก่อน บอกทีมงานเขาไปดึงให้เขากัด ยากครับ เขาบ่อยากไปปานใดเพราะว่าเขาล้างรถแล้วเบิดล่ะ ครับบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวรถเจ้าของดึงก็ได้รถใหญ่ ครับแต่ว่าสิลมบ่หรือว่า <laughs> บ่ลมเดี๋ยวรุ่นไปนำกันพี่น้องผมก็เสียวๆอยู่ผมบ่ค่อยเอารถใหญ่ไปลงน้ำนะผมอยากมันขึ้นบ่ได้ เพราะว่ารถ อยู่แถวบ้านมันบ่มีรถทุนซ้ำกันนะนะ คันมันลมมันก็ อันนี้ครับก็ภาวนาบ่ให้มันลมครับ อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง ไปนำกัน หน้าหน้าน้ำก็บ่ค่อยเสี่ยงปานใดครับกับรถใหญ่ แต่ว่า มันจำเป็นครับ เพราะว่าบอกเขาก็บ่อยากไปให้ปานใด ใครแต่ว่าปะทะเขาลมเจ้าของแล่นไปให้เขาไว้ <laughs> คนละอย่างครับนี่ละคนเฮามันคิดบ่คือกันครับ แต่ว่าบางเทื่อเขายากอะเข้าใจเขาอยู่ดอกบางเทื่อ เขาก็บ่ว่างให้เฮาเนาะเฮาก็ต้อง ไปเอง อ่าบ่เป็นหยังครับ ก็เดี๋ยวผมจะแล่นไปอยู่ประมาณกิโลกว่าๆนี่แหละพี่น้องเดี๋ยว เอาไว้ไปพ้อกัน พุ่นละครับมองดึงเนาะ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันพี่น้องมันสิลมบ่ ผมเพราะว่ารถใหญ่ๆเนี่ยผมก็บ่เคยเอาไปลุยน้ำจักเทื่อ กะขับมันลมกับพี่น้องกัน หารถมาดึงซอยผมได้เด้อล่ะ <laughs> เอาครับเดี๋ยวพ้อกันพุ่นละครับพี่น้องมองสิดึงพุ่นละครับ ครับพี่น้อง มาฮอดแล้วเดี๋ยวขับลงไปประมาณอีก ร้อยกว่าเมตรครับ แล่นมาประมาณ อ่ากิโลกว่าๆครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิติดเลิกปานใดแต่ว่าน้ำนี่เต็มไฮ่นาเลย ฝนตกดีครับช่วงนี้ น้ำไหลจักหน่อย อันนี้เป็นน้องสาดิพี่น้อง <laughs> บ่แม่นไฮ่นาเด้ น้องสา ขอบคุณครับพี่น้อง ติดอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่ารถรถ รถผมมันสิเข้าไปได้ส่ำไหนเนาะ อืมน่าน้ำเป็นหน้าน้ำน้ำน้ำหนักโตมันหลายครับบ่เชื่อปานใด อ่ะเดี๋ยวผม ขึ้นสองเผากัน กดไปมีดลงครับพี่น้องเวลาใส่สองเผามันยังใส่สบาย เจ จิเขาสองเผาง่ายกว่ากันครับแต่ว่าเขากดไปมีดลงครับบ่ บ่บ่กดนะอ่ะเดี๋ยวผมลงไปเกียร์สองเนาะ น้ำมากแรงหลายเลยครับพี่น้อง นาสิมื่นซื่อๆหรอกครับ บ่ทันลงปานใด ถอยบ่ไปเลย เอาเอาโซ่ไปกอไป เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันพี่น้องมันสิขึ้นบ่ แต่ว่าก็คือจัง เป็นตาขึ้นอยู่ดอกแถวนี้ จะใส่ให้ ไปใส่โล ใส่จักโลหาครับ อาจจะพอดี คิดว่า ใช่ป่ะ ครับ <laughs> เอา เดี๋ยวสิจอดไว้นี่แหละครับรถใหญ่เดี๋ยว บ่ทันแล้ว อย่ามันลมอีกครับ แถวแถวนั้นอาจจะบ่ลมหรอกมันเป็นมันเป็นขี้หินครับ เดี๋ยวผมซับเกียร์ห้าก่อนมาทามันลมมันจังสีนี้ ไปไวจะหน่อย จะใส่ห้าสองครับ น้ำหลายๆเลยครับ อือ เบิ่งเบิ่งน้ำเลยครับ กับเสียวๆอยู่จักหน่อยอยู่พูน <laughs> น้ำไหลครับ จะล้างหลอดจะหน่อยครับ <laughs> จะปิดน้ำใส่รถจังหน่อยก่อนครับพี่น้อง ใครอยู่มันบ่ลม ตึกปานใด แต่ว่ารถใหญ่ก็บ่แม่นแนวสิลมไวปานใดดอกครับพี่น้องมันยางมันใหญ่แต่ว่าคันเพิ่นได้ลงนี่ก็ คันบ่ได้รถหุ่นซ้ำกันนี่ย่านบ่ขึ้นหมดแล้วครับ ใช่อยู่ดอกครับพี่น้องรถใหญ่มันมาดึงรถน้อยมันมันบ่ได้ออกแฮงหลายปานใดมันคือจังขึ้นง่ายอยู่นะแต่ว่าคันรถ หุ่นซ้ำกันว่างั้นแต่ว่าพื้นท้องติดแหละครับรถคันนั้นแต่ว่าคันรถ ซ้ำกันมาดึงก็สิ ได้ออกแฮงหลายกว่าหันจักหน่อยครับแนว <laughs> รถใหญ่มาดึงรถน้อยมันก็ สบายจักหน่อยครับก็คือจังว่าล่ะครับคันเอารถน้อยไปดึงรถใหญ่ก็เมื่อยครับ ถ้าเป็นไปได้ก็จักหุ่นซ้ำกันเนาะใหญ่ๆซ้ำกัน ครับหน้าเลิกเต๋อเลยพี่น้องเพียงเข่าผมเลย ครับเพียงเข่า รถมันสูงครับมันก็เลย เป็นจังน้ำบ่หลายปานใดเออ ล้างออกจักหน่อยก่อนครับ <laughs> หลายมื้อบ่ได้ล้างรถครับตะลุย บ่ได้ลุยแท้ดอกครับพี่น้องแล่นกลับไปกลับมา น้ำไห้น้ำหน้านี่แหละครับพอได้ ได้อุ่นเครื่องเพิ่น หน้าฝนก็ต้องสิจอดซะเลยครับ แบตจากอ่อนครับ ซาคันหน่อยแต่ว่าคันใหญ่มันยังใหม่คือว่ามันก็เลยบ่ แบตก็เลยบ่ทันได้แบบโชว์นะอันนั้นคันจอดซ้ำสี่ห้ามื้อนี่เอาแหละ <laughs> แบตนี่เริ่มเตือนละ นะครับ เปลี่ยนไปแล้ว ลูกที่สองครับ ของรถคันนั้น นะครับรถ เขาเขาปีที่สี่ นะครับพี่นาพี่เหือกับเบิดดอกคันนะ ก็นี่แหละครับเหลือแต่คันนี้สู้กันต่อไป นะครับ แต่ว่าแถวนี้ บ่ลมบ้านนะมันมันบ่มีน้ำนำล่ะครับมันเป็นดินโพนครับหมองมันลม มันก็เลย อันน่ะมันก็เลยลมครับ โอ้ยแต่ขี้ตมพี่น้องเลย ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดงานดอกพี่น้องนี่แหละครับซ้ำเห็นนี่แหละบางคนก็ว่าคือบ่ไถบ่อันนี้ให้เบิ่งแหน่มัน มันบ่พอสิได้ไปเฮ็ดครับพี่น้องกันไป ไถไร่ไถหยังซำนึงยามมันลมนะ ผมก็เลยบ่บ่ค่อยได้ไปก็เลยอาจจะบ่ได้ถ่ายบางเทื่อถ่ายก็ถ่ายเป็นคลิปรถจอดนะครับพี่น้องก็อาจสิ บ่บ่ถือใจพี่น้องปานใดแต่ว่าผมก็อยาก ถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกการทำงานนะครับผม นะครับคันนี้ผมก็ถ่ายลงเรื่อยครับพี่น้อง ว่าหันก็ไปรับงานมาไถบุกเบิกให้ เอ้ยบ่แม่นไถบุกเบิกไถอัน อ่าแม่นครับไถอันสิปลูกยาง ฝนมันตกลงมาบัดมันก็เลยไปบ่ได้ครับ ไห้ก็บ่หลายดอกวังสิหาไรนี่ล่ะฝนตกมา ไปบ่ได้ที่ครับไห้ตัวนั้น <laughs> มีแต่แบบเป็นดินทรายเป็นน้ำออกบ่อนะครับผมก็บ่กล้าปานใด พุ่นละครับเดี๋ยวจอไปถ่าปะทามันลมอีก จังสิเมื่อครับ แต่ว่าแถวนั้นก็ ตอนแรกมันก็เป็นหินแห่อยู่ครับแต่ว่าฝนตกมันแช่น้ำโดนก็บ่เชื่อใจปานใด นะครับอันนี้เป็นหน้าขาวานครับพี่น้อง มันน้ำมันขาดแล้วมัน แบบบ้านไม่โดนแล้วบัดนี้ฝนบ่ตกมาจักเทื่อเขามันบ่เกิดนะครับก็เลยได้เกิดก็เกิดบางๆพี่น้องบ่เป็นตาเอาดอก เพิ่นก็เลย ลุงลุงเราก็เลยให้มาไถเพิ่นสิดำเอา นะครับปีนี้ ว่ามันได้ดำดำหลายเติบอยู่ครับบ้านบ้านผมนี่วันดำหลายคนอยู่เขาบ้านตายเบิดพี่น้อง เขาบ้านพวกสิรอดก็ คันแม่นรอดก็รอดบ่หลายครับแต่ว่ามันก็ได้สามคือเก่าอะนะมันก็บ่บ่ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าผลผลมันทิ้งช่วงดนนะครับ พี่น้องพี่น้องเบิ่งรถ น้ำเบิ่งน้ำครับ โอ้ อันคันใหญ่รถมันสูงซื่อๆครับมันก็เลยคือจังมันน้ำบ่หลาย เชื่อใจบ่ได้ครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นน้องสา <laughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวไว้ชมกันคลิปหน้าประทามันลมอีกเดี๋ยวผมถ่ายลงให้เบิ่งครับ แต่ว่าก็ขึ้นสบายอยู่ นะครับผมเอาคลิปนี้เอาประมาณนี้แหละครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชม นะครับจะได้ฝากกดติดตามไว้นำครับสำหรับช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ